เฮโยก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับได้มีการอัปเดตใหม่เข้ามาแล้วนะครับ เป็นอัปเดตกิจกรรมรายสัปดาห์นะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะพาไปดูเลยนะครับว่ามีกิจกรรมไหนคุ้มไม่คุ้มนะครับ มีไอเทมชิ้นไหนที่ควรซื้อและไม่ควรซื้อนะครับ ก็ชิ้นแรกครับเดี๋ยวพี่ก็จะพาไปดูเลยนะครับ ก็จะเป็นไอเทมชิ้นนี้นะครับ ที่เราควรซื้อเป็นอย่างมาก มีเท่าไหร่ซื้อให้หมดเลยนะครับ ก็คือกล่องสมบัติอันนี้ ซื้อแล้วมันจะเปิดได้ของในนี้นะครับ ก็คือตอนแรกอะพี่ซื้อไปแล้วหนึ่งกล่องเว้ยมันซื้อได้ห้าสิบใช่ไหมพี่ซื้อไปหนึ่งกล่อง พี่เปิดกล่องเดียวได้เนี่ยดวงวิญญาณสองพันถ้าเราย่อยดวงวิญญาณสองพันนี้ย่อยเองนะครับด้วยทหารเราอะเราก็จะใช้ตัวละครย่อยไปประมาณ เจ็ดถึงแปด ตัวเลยนะเออแต่ว่าเราซื้อกล่องนี้แม่งโคตรคุ้มเลยแต่ว่าก็อยู่ที่ดวงเลยนะเผื่ออาจจะได้แบบเอออาจจะได้หนึ่งร้อยอะไรเงี้ยถามว่ามันก็ไม่คุ้มอะแต่ว่าซื้อนะครับมันคุ้มกว่าอยู่แล้วพี่ก็จะซื้อหมดเลยแล้วกัน ผมก็จะซื้อให้หมดเลยเดี๋ยวมันกดเลือกทีเดียวไม่ได้เหรอเดี๋ยวก็จะตัดไปตอนที่ซื้อครบเลยแล้วกันโอเค โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการซื้อครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พอเราซื้ออันนี้ครบปุ๊บเราใช้เพชรใช่ไหมมันก็จะมีกิจกรรมใช้เพชรดีครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับเออก็คือเราก็ได้ของมาแล้ว ได้ของจากที่เราเออใช้เพชรไป ดูก็ได้มาเยอะอยู่เหมือนกันนะ โอเค ก็สำหรับกิจกรรมใช้เพชรใช่ไหมพี่ก็จะ ใช้ถึงแค่หมื่นแปดนะเพื่อพี่จะเอาซันจิ เอ็น ดับเบิลยู หนึ่งตัวโอเคแค่แค่นั้นพอ สามหมื่น นี่ก็ถ้าใครมีเพชรเหลือๆก็สามารถซื้อได้นะก็ได้ถังเบียร์อีกสามสิบถังเลย นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแก้วเบียร์นะครับถามว่าไอ้แก้วเบียร์นี่มันได้จากไหนก็ได้จากไอ้ที่เราไปซื้อกล่องสมบัติเมื่อกี้แหละก็เดี๋ยวตอนหลังพี่จะมาเปิดให้ดูแล้วกันก็ก่อนที่จะไปเปิดนะครับเราก็มาดูของณปัจจุบันก่อนนะครับว่าพี่มีอยู่เท่าไหร่ก็แก้วเบียร์นะครับพี่มีอยู่พันสองนะครับ แล้วก็ เออ ส่วนน้ำยาม่วงนี่ก็มี เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะแล้วก็ไอ้ดวงวิญญาณนี่ก็มี หกพันสิบหก อ่าโอเคก็เดี๋ยว พี่จะไปเปิดไอ้กล่องเมื่อกี้เนี่ยที่พี่ซื้อมา แล้วก็มาดูนะครับว่ามันเพิ่มมาเท่าไหร่พี่ก็จะเปิดให้หมดเลยนะ อยู่ไหนวะ โอเคอันนี้นะแต่จริงมาซื้อได้ห้าสิบอันนะแต่ว่าพี่ซื้อไปแล้วหนึ่งอันก็เดี๋ยวพี่จะเปิดทีเดียวเลยแล้วกัน โป๊ะ โหคุ้มปะเนี่ย เฮ้ยไม่มีสองพันเลยเหรอ เอ้ยไม่ไม่มีสองพันเลยวะ <laughs> แล้วก็อันนี้เดี๋ยวพี่ก็จะซื้ออันนี้ด้วยนะครับ เราก็ซื้อเลยแล้วกันแต่พี่ไม่รู้นะว่ามันจำกัดเท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบ โอเคซื้อไปแล้วห้าสิบ โอเคพี่ก็ซื้อไปแล้วแล้วก็หมดหมดตูดแล้วก็ไปเปิดใหม่ ดูดิมันจะคุ้มไหมเพราะมันเป็นคือการลงทุน ไหนวะ นี่นะได้มาอีกเจ็ดสิบสองเปิด โห มันไม่มีสองพันเลยวะ โอเคเนี่ยมีสองพันอยู่อันหนึ่งอะ แล้วก็ไปดูอีกทีหนึ่ง อืมแล้วก็อันนี้ได้เพิ่มมาอีกเป็นหมื่นเลยนะเราก็ซื้ออีก ซื้อไป มันตันที่อะไรอะ อ๋ออีกยี่สิบแปดอัน อ่ะเรียบร้อยซื้อไปหมดแล้วเราก็จะเปิดให้หมดเลย ปึ๊บปึ๊บ โอเค อ่ะ คราวนี้เราก็จะมาดูนะครับว่าเราได้ของเพิ่มมาเป็นเท่าไหร่โอเคแก้วเบียร์นะครับจากตอนแรกพี่เป็น หนึ่งพันสองร้อย ตอนนี้ก็เพิ่มเป็น สองหมื่นแปดพัน <laughs> เป็นไงอย่างคุ้มแล้วเราก็เอาไปแลกนี่ได้เลยครับพวกนี้ทหารเก้าดาวนี่สิบดาวนี่แลกได้เลยครับเป็นไงชิวๆแล้วก็ส่วนแก้วนี้พออันนี้จาก เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ใช่ไหมก็เพิ่มมาเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน นะแล้วก็ ลูกไฟ เดี๋ยวนะ เน็ตไม่ดีมาแล้วก็ลูกไฟใช่ไหมจากเมื่อกี้เนี่ย หกพัน ตอนนี้เพิ่มมาเป็น สามหมื่นสองพัน อืมโคตรคุ้มเลยอันเนี้ยถ้าใครทำตามพี่นะพี่บอกเลยนะว่าทำตามพี่เลยนะอันเนี้ยพี่แนะนำทำตามเลยครับคือว่าคุ้มมาก เออแล้วเราก็เอาไปแลกทหารเหมือนเดิม นี่เราก็เอาไปแลกทหารสิบดาวเหมือนเดิมเป็นไงโคตรคุ้มได้มาตั้ง สามหมื่นสองพัน เออจาก หกพัน น่ะเพิ่มมาเป็นหมื่น สองหมื่น นะถามว่าแลกอะไรก็เหมือนเดิมนะนี่ทหาร เจ็ดพัน แล้วก็แลกไอ้สองตัวนี้ด้วยนะ ก็จะคุ้มแล้วก็อันนี้ก็แลกให้หมดนะครับพวกทหารนะเอาจริงนะคุ้ม กิจกรรมนี้ แล้วก็กิจกรรมใหม่ที่เข้ามาใช่ไหมในนี้ก็จะเป็นเออ ก็จะมีอันนี้ครับเหมือนเดิมครับมันก็เป็นกิจกรรมแบบคล้ายๆเดิมนะ เออคล้ายๆกับกิจกรรมกอดอ่ะก็ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละแต่ที่ผมจะมาแนะนำก็คืออันนี้แหละครับ ซื้อแบบที่ผมซื้อเมื่อกี้เนี่ยเออซื้อตามได้เลยนะครับแล้วมันก็จะได้ ได้เพชรด้วยกิจกรรมใช้เพชร อันนี้ นั่นแหละคือเป็นอะไรที่โคตรคุ้มมากเลยก็แนะนำนะครับให้ไปซื้อทำตามเลยแนะนำผมเลยให้ทำตามคือมันคุ้มสุดแล้วอ่ะเออนั่นแหละก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันก็เดี๋ยวในคลิปหน้านะพี่ก็จะมาอัปเดตตัวละครพี่นะครับดูดิว่ามันจะเพิ่มไปถึงขั้นไหนนะครับจากกิจกรรมนี้คือมันจะคือมันจะโตไปถึงขั้นไหนอ่ะเออจากกิจกรรมเดียวกิจกรรมเนี้ย ก็เดี๋ยวคลิปหน้าพี่ก็จะมาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็มาบอกให้ฟังนะครับว่ากิจกรรมอันนี้คุ้มนะครับควรทำโอเคครับผมก็ไปแล้วบ๊ายบายถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน